เราก็นึกว่าโควิดมันจะจืดจางไปแล้ว ที่ไหนได้ ไปมาเอาตอนตอนปลายฤดูโควิดนะเนาะ <laughs> ใน ในวัดพระเจ้าพระสงฆ์ก็ติดกันอือทึกคึกโครมไปหมดเลย พอ พอตรวจ เอ ที เค แยงจมูกองค์ไหนองค์นั้นองค์ไหนองค์นั้นมันเป็นยังไง มันเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในบ้านน่ะเนาะพอติดคนเดียวก็ติดกันทั้งบ้าน มันมันใกล้ชิดมันคุกคีกัน มันก็เกินเกินกำลังที่จะป้องกัน มันมีแต่ว่าไม่ต้องออกมาเกี่ยวข้องกันเลยแบบนั้นน่ะคืออยู่ เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็พากันระมัดระวัง ถึงแม้ถึงแม้เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า มันพอติดโควิดมันจะไม่รุนแรง การรักษาค่อนข้างง่าย แต่แต่รวมความแล้วก็คืออย่าติดอย่าเป็นน่ะดีที่สุด แต่ถ้าติดแล้ว เราก็ต้องรีบเร่งรักษา เดี๋ยวนี้เขาก็รักษาไปตามตามอาการ แต่หลวงหลวงพ่อเองเห็นว่า พื้นพื้นของพวกเราก็ ใช้ ฉันด้วย กินด้วยไอ้นี่แหละฟ้าทลายโจรนี่นะ เห็นรายไหนรายนั้นแต่เป็นโควิดแล้วเนี่ย ไอ้มันไม่รุนแรงไม่ไม่หนักอะไรกินฟ้าทลายโจรก็รู้สึกหายหลวงพ่อเองก็ใช้ฟ้าทลายโจร เช้ากับวันเย็นก่อนนอนสี่สี่วันวันละสี่ครั้งเลย ครั้งละสี่เม็ด สองสามวันมันก็รู้สึกว่าหายแล้ว อันนี้เหมือนกันเนี่ย แต่ก็ระมัดระวังไว้แหละดี เพราะมันมันมันติดแล้วมันก็ มันก็สุขภาพร่างกายมันก็เสียไปเหมือนกันแหละอย่างนี้น้อยก็ทำให้ไอ ไอเจ็บคอ มันก็ไม่ใช่ของดีแล้วอาจจะไปติดต่อคนอื่นได้ ติดต่อคนในครอบครัว ที่มีความใกล้ชิดกันน่ะนะ มันจะลามไปทั่วเหมือนกันในวัดนี่แหละ ไม่ไม่รู้ว่าใครไปใครไปติดมาเป็นรายแรกก็ไม่รู้แหละ <laughs> ต้องต้องเล่นงานคนนั้นน่ะ <laughs> ติดมาเป็นรายแรกก็เลยแจกกันไปทั่วทั้งวัด หน้าวัดถึงหลังวัดถึงกลางวัด เอากันเต็มไปหมดเลย เออเรื่องโควิดนี่ เมื่อเมื่อไหร่มันจะหมดไปจาก พื้นแผ่นดินนี้เนาะ เอา ไอ้ไอ้เรื่องทางร่างกายเราก็ให้หมอให้ยารักษาไป เหมือนกับหลวงพ่ออาพาธขึ้นมามันก็มียามีหมอเขาดูแลรักษา แต่จิตใจไม่มีใครจะมารักษาให้ให้แก่กันได้ จิตใจมันเป็นหน้าที่ของตัวเองจะเป็นผู้รักษาตามหลักอัตตาหิโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน โดยมี โดยมีเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าได้มอบให้พวกเราเนี่ยนะ นั่นก็คือศีลสมาธิปัญญา ภายนอกพวกเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะนับตั้งแต่อยู่ในอยู่ตั้งแต่อยู่ในครอบครัวอยู่รวมกันในครอบครัวจนกระทั่งถึงอยู่รวมกันในสังคม เราก็ต้องระมัดระวังในคำพูดคำจาระมัดระวังในกิริยาอาการการกระทำของเรา ซึ่งกายวาจาของเราเราจะก็เราก็จะมีศีลเป็นตัวกำกับเป็นเครื่องกำกับกายวาจาของเรา ถ้ากายวาจาของเราเราใช้ไปอยู่ในขอบเขตของศีลแล้ว มันไม่มีปีนเกลียวกับใครเลยไม่มีเบียดเบียนใครเลยมันอยู่กับที่ไหนอยู่กับบุคคลใดก็ร่มเย็นเป็นสุขทั้งนั้นแหละท่านจึงว่าสีเลนะสุขติยันติ บุคคลผู้ที่เข้าไปถึงสุคติถึงความสุขได้อย่างแท้จริงก็ด้วยอำนาจแห่งศีล ใช่ไหม ชีวิตของพวกเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสุขอยู่ในครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นอยู่ในสังคมก็มีความสุข เมื่อพื้นฐานของการดำเนินชีวิตมีความสุขเราจะไปประกอบกิจการงานอาชีพทำมาค้าขายทำงานทำการอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายมันก็มีกำลังจิตกำลังใจที่จะทำเพราะมันไม่มีปริโภคความกังวล ที่จะมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราให้เฟเฟหลุกดิกโลเลไปในขณะที่เราทำงานเพราะฉะนั้นเราทำงานด้วยความมีกำลังจิตกำลังใจที่จะทำงานขวนขวายแสวงหามาสู่ชีวิตของตนมาสู่ครอบครัวของตนมาสู่สังคมของตนเราก็มีกำลังจิตกำลังใจที่จะขวนขวายแสวงหาผลที่สุดเราก็เราก็ก้าวไปถึงความอุดมสมบูรณ์แห่งแห่งโภคทรัพย์สมบัติได้แต่ว่าสีเลนะ สีสีเลนะโภคสัมปทา ความสมบูรณ์ความเข้าถึงพร้อมแห่งโภคทรัพย์สมบัติที่ว่าด้วยอำนาจแห่งศีล แต่พอเรามีความสุขมีโภคทรัพย์สมบัติเป็นที่พึ่งที่อาศัยในการดำรงชีวิตเราไม่เป็นปริโภคความกังวลในการดำเนินชีวิตของพวกเราเองเราจะละจากภาระหน้าที่การงานละจากครอบครัวเข้ามาวัดเข้ามาวา มาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นครั้งเป็นคราวมาถือศีลแปดมาให้เพิ่มพูนมากขึ้นมาตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้นมากขึ้นมันก็เป็นการสั่งสม เป็นการสั่งสมบุพเบกตบุญญาตาเป็นการสั่งสมบุญไว้ มันก็เพิ่มพูนเข้ามาเรื่อยเรื่อยๆจิตใจก็นับวันก็มีหลักมีเกณฑ์มีความหนักแน่นมั่นคงขึ้นเรื่อยๆและสักวันหนึ่ง ท่านก็บอกสีเลนะนิพพุติยันติแม้นพระนิพพานยังมีศีลเป็นเส้นทางแห่งการดำเนินไปสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นภายนอกของพวกเราเราเริ่มมาจากศีล ปูพื้นฐานมาจากศีล ศีลก็จะนำพาเราไปไปสู่ความสุขไปสู่ความอุดมสมบูรณ์แห่งโภคทรัพย์สมบัติจนกระทั่งนำไปสู่พระนิพพานนั่นแหละนี่ปูปูพื้นฐานด้วยศีลเพราะฉะนั้นอย่าพากันมองข้ามศีล เบื้องต้นนี่แหละ เบื้องต้นเนี่ยพวกเราพากันหนักแน่นมั่นคงอยู่ในขอบเขตของศีลที่จะกำกับกายวาจาของเรา เพราะเมื่อเรามีศีลแล้วเราก็ไม่มีปริโภคความกังวลในเวรในภัยใน ในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเพิ่มพูนมากขึ้นเราก็มาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบเพื่อให้มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เรียกว่าสมาธิใช่ไหมพอเรามาอบรมจิตอบรมใจจะยกเอาพุทโธก็ตามจะยกเอาอานาปานสติการกำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเมื่อมันไม่มีอารมณ์เรื่องราวคอยก่อกวนจิตใจของเราให้หลุกหลิกโลเลไขว้เขว ออกไปจากจากงานของเราเราก็อยู่กับพุทโธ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 ได้อย่างแนบแน่น ไม่นานไม่เนิ่นช้าจิตของเรามันก็รวมตัวเข้าสู่ความสงบได้ เมื่อจิตก็ได้รวมตัวเข้าสู่ความสงบนั่นแหละจิตนั้นจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิไม่มีอารมณ์เรื่องราวอันใดความยินดียินร้าย ความยุ่งเหยิงวุ่นวายจะมาครอบงำจิตใจของเราได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นการพิจารณาทางด้านปัญญาของเราก็ย่อมมีความแยบคายรอบคอบการพิจารณาแต่ละครั้งก็มีความชัดเจนชัดเจนในสภาพความเป็นจริงของเขา จนกระทั่งจิตมันยอมรับเหตุผลของปัญญาที่เข้าไปคุยเขี่ยแยกแยะเห็นตามสภาพความเป็นจริงของเขาไม่ว่าอสุภะอสุภังแห่งธาตุขันธ์ร่างกายคือความเป็นปฏิกูลโสโครกเป็น ของของร่างกายของเราของเรือนกายอันนี้นะ จนกระทั่งเข้าไปเห็นตามความจริงมันยอมรับสภาพความเป็นจริง อุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันก็คลายออกคลายออกคลายออก แม้ส่วนนามธรรม ขันธ์ทั้งหลายมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราก็พิจารณาได้อย่างชัดเจนว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรคงทนอยู่ในสภาพเดิมของมันได้หรอกท่านถึงเรียกว่าทุกขังก็เพราะความทนอยู่ในสภาพเดิมมันไม่ได้มันจึงต้องแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไปท่านเรียกว่าอนิจจัง ก็เพราะความเป็นอนิจจังเนี่ยมันจึงไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใครใครต้องการอย่างไรเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้ราวด้วยหรอกเขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นเขาจึงเรียกว่าอนัตตาใช่ไหม นี่แหละเราก็มันพิจารณารวมรวมลงไปในในไอ้อสุภะอสุภังในไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาความแตกฉานความรอบรู้ความฉลาดในกองสังขารทั้งหลายมันนับวันก็เพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้นนี่แหละเป็นหน้าที่ของพวกเรา หน้าที่ที่จะอบรมจิตอบรมใจหน้าที่ที่รักษาจิตใจของเราส่วนธาตุขันธ์ร่างกายของเราเราก็ปล่อยให้หมอให้ยาอยู่ยาเขารักษาจิตใจเราก็พากันตั้งก็ตั้งใจรักษาด้วยตัวของเราเองเอ่อ เมื่อพวกเรามีความภาคความเพียรอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ทอดทิ้งภาระหน้าที่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเชื่อเถิดนับวันเนี่ยจิตใจของเราจะยกขึ้นสู่กระแสของธรรมสู่เส้นทางแห่งธรรม เมื่อเมื่อจิตใจตรงนี้เข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมเข้าสู่กระแสธรรมแล้ว มันไม่มีไม่มีมีโอกาสที่จะที่จะตกต่ำไปได้ไม่มีโอกาสที่จะเสื่อมโทรมไปได้มีแต่เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นนะมีแต่ความสุขความเจริญท่านจึงบอกว่าจิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่อบรม ดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตนเราก็ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเพราะจิตใจได้รับการอบรมประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเองจะให้พากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ อ่าตั้งใจรับพรนะตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายโยโกภวะอภิวาทนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยติยสัง โดยคารอยขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตายสัทธาโสติ ภาวันตุเต อ่าจัดอาหารทานกันเด้อไปทานอาหารซะก่อนดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปเด้อ เอาดูแลจัดอาหารทานกันซะก่อนทานกันซะก่อน